ท่านมีความตั้งใจอยู่แล้วว่าต้องการให้พรรคเดินหน้า แล้วก็สนับสนุนการทำงานของพรรค ในการสู้ศึกเลือกตั้งข้างหน้าอย่างเต็มที่ก็มีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหารทั้งหมดนะฮะตอนนี้ก็จะมีรักษาการ หัวหน้าพรรคขึ้นมาใหม่ คิดว่าไม่เกินกลางเดือนหน้าคงจะมีการ เลือกตั้ง ท่านนายกทางหัวหน้าพรรคแล้วก็กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับก็ไม่มีอะไรเป็นข้อกังวลนะครับ
ในข้อบังคับพรรคไม่ได้ห้ามเรื่องมาตรฐานจริยธรรมใช่ไหมคะ
ไม่ได้ห้ามไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้นะฮะก็คิดว่าเพื่อไม่ให้มีมันปัญหาใครจะไป ฟ้องไปร้องอะไรสารพัดอย่างเราก็ทราบดีอยู่แล้วนะฮะคนที่ปรารถนาดีต่อพรรคพี่น้องประชาชนที่ปรารถนาดีต่อพรรคก็มีบางคนก็ไม่อยากให้เป็นข้อกังวลในการทำหน้าที่ของหัวหน้าพรรคเพราะนั้นก็เชื่อมั่นว่าครั้งนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นข้อกังวลนะครับ
เหตุที่เป็นวันนี้เพราะว่าประเมินว่าจะมีการยุบสภาเร็วกว่า4 เดือนหรือว่ายังไงคะทำไมถึงต้อง
เรามั่นใจนะครับว่าเพื่อเตรียมความพร้อมมากกว่านะฮะเตรียมความพร้อม ในการสรรหาผู้สมัคร แล้วก็ทำหน้าที่ทางการเมืองต่อไปนี้อาจจะมีการทำสมาชิกพรรคออกไปปราศัยพบปะพี่น้องประชาชนและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนทั้งหลายว่าต้องการให้พรรคถ้าเป็นรัฐบาลจะทำอะไรให้พี่น้องประชาชนบ้าง ต้องสอดคล้องกับ ความต้องการของพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับทุกกลุ่มของอาชีพไม่ว่ากลุ่มเกษตรกรชาวไร่ชาวนาอะไรหลายอย่างนะครับจะได้ให้มีการปรับปรุงเราเชื่อมั่นว่าครั้งนี้พรรคจะเดินหน้าได้อย่างเต็มที่นะครับ
แต่คือท่านนายกแพทองธารได้ยืนยันว่ายังไงก็คือครอบครัวชินวัตรก็ยังสนับสนุนพรรคเพื่อไทยต่อไป
แน่นอนครับท่านยังอยู่ก็ยังอยู่เบื้องหลังนะฮะ เพื่อจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ถ้าท่านลาออกจากหัวหน้าพรรคแล้วท่านก็จะทำงานให้พรรค ในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเหมือนเดิมครับ
อ๋อก็คือท่านจะกลับไปมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทย
ก็ตำแหน่งเดิมของท่านอยู่แล้วท่านไม่ได้ลาออกจากหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนี่ครับ
แล้วมีตัวแทนมีการพูดถึงหัวหน้าพรรค คนถัดไป
ยังครับตอนนี้ก็ให้รักษาการก่อนนะเดี๋ยวเรื่องหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็ต้องมีการพิจารณาในพรรคโดยคณะกรรมการ และก็ส